กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามีไปส่งมอบรถ1คันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเชิญลูกค้าถ่ายรูปด้านหน้ารถได้เลยนะครับ
มัดจำไว้
เขาหักให้เรียบร้อยแล้วครับในยอดเมื่อกี้นี้ ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวผมเขียนยอดแยกให้ดูครับ เดี๋ยวถ่ายรูปด้านหน้านิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวตอนเขาออกใบเสร็จมานะครับมันจะมียอดแยกหมดเลย นี่ครับก็เป็น Highlander LDA Space Cab นะคุณผู้ชม ราคา 740,000 กุ๊กไก่ เอาวางในรถให้ลูกค้าหน่อย ระวังโดนรถนะ สีเทาแลมโบ นะครับสียอดฮิต สวยๆอีกหนึ่งคัน อะไรนะครับ
ว่าหลายๆคนเคยถูกเลขว่า
อ๋อ <laughs> ครับ
แดงเรา
พอดีป้ายแดงเดี๋ยวผมตามหลังให้อีกทีหนึ่งครับ
คนจะขายเอาป้ายแดงเนาะ
<laughs>
เอาไปซื้อลอตเตอรี่
ครับ <laughs> เดี๋ยวลูกค้ายืนกุ๊กไก่จัดให้ลูกค้าหน่อย ลูกค้าบอกอยากได้ป้ายแดงพอดีช่วงนี้ป้ายแดงหมุนไม่ทันนะคุณผู้ชม โอเค ได้ครับขอเว้นตรงกลางไว้สักหน่อยแม่ยืนตรงนั้นได้เลยครับ เดี๋ยวแม่ขยับขึ้นมาข้างหน้าเลยครับโอเค แบบนี้ได้ครับได้เลยครับ โอเคครับ ครับผม มา เดี๋ยวผม ส่งรูปให้ก็ได้ครับ ใช่ครับเดี๋ยวผมส่งให้ หรือว่าจะถ่ายเดี่ยวด้วยไหมครับเดี๋ยวถ่ายเพิ่มให้ เอาแค่ครอบครัวไหมครับ เนาะโอเคมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ โอเคครับมองกล้องนะครับยิ้มนะครับ1 2กุ๊กไก่กุ๊กไก่เอากุญแจให้ลูกค้าถือหน่อย เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ลูกค้าเพิ่มเติม เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วชุดหนึ่งนะฮะโอเคครับ1 2 3ครับ พ่อกับแม่ยกนิ้วโป้งหน่อยครับ โอเคครับ1 2 3ครับ โอเคครับผม อันนี้ใครขับกลับครับ เดี๋ยวผมอธิบายการใช้งานหน่อยครับเบื้องต้นเนาะ
มีผู้นี้ครับผู้นี้ครับไปบ้าน
มีใบขับขี่ อยู่ใช่ไหมครับ ใช่ไหมต้องทำหน่อยนะครับ <laughs> แต่พ่อมีไหมใบขับขี่มีอยู่ มาผมอธิบายไว้กับพ่อก็ได้เผื่อกลับบ้านแล้วใช้ต่อเนาะพ่อขึ้นไปนั่งเลยครับผม ตัวนี้นะพ่อเนาะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับกดลงงัดขึ้นปกติเนาะ ตัวนี้ตัวล็อกประตูปลดล็อกประตูนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวล็อกกระจกถ้ากดล็อกแล้วปุ๊บกระจกด้านนู้นจะขึ้นลงไม่ได้บางทีกันเด็กขึ้นมาแล้วกดเล่น พ่อก็กดล็อกไว้แต่บานนี้มันยังใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกมองข้างสมมติเราจะปรับบานซ้ายตรงนู้นเนาะเราก็บิดมาทางซ้ายอย่างนี้ก่อน ถ้าพ่อจะปรับบานขวาเราก็บิดให้มันอยู่ตรงกลางก่อนแล้วก็บิดมาทางขวาอีกทีหนึ่ง นะฮะแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาเอา นะครับมันก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกตามมุมที่เราโยกเอาเนาะ นะครับ ไฟหน้านะครับค่าปกติเขาจะอยู่ที่เลข0แต่ถ้าบางทีเราทุบของหนักไฟมันขึ้นกิ่งไม้อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับไฟมันเหินขึ้นเราก็ปรับให้ไฟหักเหลงได้นะครับอีก3ระดับเนาะ ที่วางแก้วน้ำนะครับอยู่มีทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ ที่เปิดฝากระโปรงฝาถังน้ำมันฝากระโปรงจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ตัวน้ำมันเนี่ยเติมได้หมดเลย B7 B10 B20 อะไรพวกนี้ดีเซลเติมได้ทั้งหมดเนาะ นะครับ ส่วนไฟหน้านะครับก็เปิดปกตินะครับไฟหรี่ไฟต่ำผลักออกไฟสูงเปิดปิดไฟตัดหมอกที่วงแหวนด้านใน นะครับผมส่วนตัวนี้นะครับที่ปัดน้ำฝนก็ดึงลงปกตินะครับดึงลงได้ปกติเลยนะครับเวลาจะฉีดน้ำก็ดึงเข้าหาตัว นะครับ จะประมาณนี้นะครับส่วนเกียร์ถอยหลัง นะครับเราต้องสอดยกตรงนี้ก่อน นะครับแล้วดันไปซ้ายสุดยกปุ๊บดันซ้ายสุดผลักขึ้นไปข้างหน้า นะครับจะเป็นเกียร์ถอยหลัง รถเรามี6เกียร์นะครับ6เกียร์เดินหน้าเนาะ ถ้าเกียร์ถอยหลังพอเหยียบคลัตช์ช่วยนิดหนึ่งก็ไปได้แล้วเดี๋ยวลองเหยียบดูก็ได้ครับเพราะมันจะมีกล้องติดอยู่ด้วย กล้องมีกล้องติดเนาะแล้วก็จะมีเสียงดัง นะครับเนี่ยครับก็จะมีประมาณนี้ส่วนตัวเครื่องเล่นนะครับก็เชื่อมต่อบลูทูธอะไรพวกนี้ได้หมดเลยเนาะกดสัมผัสอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ
ใบแดงเบิด
ครับแล้วก็ตัวพวกไอยางอะไหล่นะครับที่ไขถอดยางอะไหล่จะอยู่ตรงนี้เครื่องมือเนาะ นะครับมีเครื่องมือมาให้ ผมว่างบอกให้ ครับผ้าคลุมอยู่ด้านหลัง นะครับ ได้เลิกกี่โมงครับ อ๋อครับผม ส่วนยางอะไหล่นะครับมองจากด้านนี้เห็นเนาะใส่ให้เรียบร้อยนะครับยางอะไหล่ ฟิล์มสัก2วันนะครับค่อยลดกระจกขึ้นลง นะครับเพราะว่าฟิล์มเพิ่งติดเมื่อวานนะครับ ทีนี้สมมุติว่าพอเวลาเราขึ้นรถไปแล้วนะครับ ถ้าเราปิดประตูหน้าสนิทใช่ไหมครับแต่ไฟมันยังโชว์อยู่ ให้มาสังเกตประตูแคปด้วยนะครับ ถ้าประตูแคปเราปิดสนิทมันจะโยกไม่ได้ เนี่ยมันจะโยกไม่ได้อย่างนี้แต่ถ้าเราปิดไม่สนิทนะครับ มันจะโยกได้หน่อย นะครับทีนี้ผมขออนุญาตพ่อนิดนึง บางทีมันหลอกตาครับประตูแคปเมื่อกี้ยังไม่สนิทเลยแต่พอเราปิดบานหน้าไปปุ๊บ มันเหมือนมันสนิทแต่จริงๆมันยังไม่สนิทไฟมันอาจจะโชว์ เนาะอาจจะต้องเปิดประตูมาแล้วก็ ดูประตูแคปให้สนิทหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับผม กี่โมงแล้วครับลูกค้า อ๋อให้2เนาะอีกประมาณ10นาทีเดี๋ยวผมไปดูใบเสร็จให้ก่อนนะครับ ครับผม เดี๋ยวยังไงในเรื่องของเอกสารจ่ายงวดของไฟแนนซ์เดี๋ยวเขาส่งไปให้ที่บ้านนะครับถ้าลูกค้าเปิดดูแล้วสงสัยยังไงก็โทรหาผมอีกทีนึงก็ได้
มันอยู่ในแอปไม่ใช่เหรอแอป TCB
อ๋อเขาสมัครแอปให้ใช่ไหมถ้างั้นดูตามในแอปได้เลย เราก็หักค่างวดเองเลย12งวดที่ไม่ต้องจ่ายเนาะ ครับผม
เจ้าซื้อ ยังไม่กินได้ เจ้าซื้อยังไม่กินได้เจ้ากระซื้อไม่ดี
นี่นะครับเผื่อใครกำลังมองหาเจ้าตัว LDA อยู่นะ แม็กขอบ17ยาง Bridgestone นะฮะคุณผู้ชม นี่สวยๆแม็กลายใหม่นะครับใบพัด นะครับคล้ายๆใบพัดลม <laughs> นะครับเผื่อท่านใด กำลังเล็งเจ้ารุ่นนี้อยู่มีกล้องมองหลังนะฮะ นี่พร้อมมือเปิดโครเมียมนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านนี้ก็ ดาว แล้วก็จ่ายงวดล่วงหน้า1ปีอีกนะครับต้องบอกเลยว่าฝากเลยนะฮะสำหรับ เกษตรกรนะครับที่อยากจ่าย เป็นรายปีนะครับทำได้นะครับทักมาสอบถามมาคุยกันได้เลยเซลล์ต้นทำให้ได้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมเหมือนอย่างเช่นคันนี้ลูกค้าก็จ่ายเป็นรายปีเหมือนกันนะครับอย่างคันนี้ทำสัญญาไว้7ปีออกปุ๊บเหลือ6ปีทันที นะครับแบบนี้เหลือผ่อนอีก6ปีก็จ่ายอีกทีปีหน้าสมมติอย่างคันนี้ออกรถเดือนนี้เดือนมีนา ก็ไปเจองวดล่วงหน้าอีกทีหนึ่งก็มีนาปีหน้าถ้าคิดแบบง่ายๆนะฮะ นะโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสงสัยอะไรอยากให้รีวิวอะไรคอมเมนต์มาแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ